สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวง ก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกคนนะครับ ปักษ์ที่สองเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกณฑ์ดวงถือว่ามีคุณภาพนะครับ เมื่อดาวพระสุริยเทพ ดาวพระเสาร์และดาวพระพุธอยู่ในราศีเดียวกัน ย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมนะครับ ตำแหน่งของ ดาวสามดวงนี้นะครับ อยู่ในตำแหน่งพันธุสภาพ Fourth House นะของชาวราศีพิจิก เมื่ออยู่ในตำแหน่ง Fourth House สิ่งที่มีคุณภาพก็คือ จะทำให้นะครับ กิจการธุรกิจการค้าเนี่ย เดินหน้าไปอย่างต่อเนื่องตามที่เราต้องการนะครับ สิ่งใดที่เราเคยทำสำเร็จมาแล้วนะครับ เราจะสามารถสร้างความสำเร็จแบบนั้นอีก ครั้งอีกครั้ง ได้ขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ได้สร้างขึ้นได้อีกขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ เกณฑ์ชาวราศีพิจิกเนี่ยนะฮะ นอกจากจะมีพระสุริยเทพและพระพุธ ที่ขยันขันแข็งช่วยงานกันดีแล้วเนี่ย ก็ยังร่วมกัน กับพระเสาร์นะ พระเสาร์อยู่ในตำแหน่ง Fourth House เนี่ย ต้องบอกว่ายังเบียดเบียนอยู่นะ ยังมีปัญหาเบียดเบียนอยู่นะ เรื่องของญาติพี่น้องที่ไม่เข้าใจกันนะครับ ญาติพี่น้องที่แบบว่า มีคนอู้นะ ไม่ได้ช่วยเหลือกันแบบเต็มที่ คนไหนหนักก็หนักอยู่คนเดียวนะครับ คนไหนเบา ก็เบานะ คนไหนไม่ทำมันก็ไม่ทำเลยนะ อันนี้ในเกณฑ์ดวงคือ เราเนี่ยจะเป็นคนหนักที่จะต้องมานั่งแบกทุกๆคนในครอบครัวไว้นะครับ ไอ้คนที่มันไม่รู้เนื้อรู้ตัวมันก็ยังไม่ทำ สิ่งที่มันเป็นหน้าที่ สิ่งที่เป็นความรับผิดชอบก็ยังไม่ได้ดูแลนะ อันเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้วเราจะได้เห็น เราจะขายดีมาก ร้านค้าร้านรวง ธุรกิจบริการสินค้าอะไร เราจะ ขายดีมากนะครับ เมื่อพระเสาร์ พระพุธอ่าแล้วก็พระสุริยเทพเนี่ยอยู่ในตำแหน่ง Fourth House แบบนี้นะครับ ทีนี้ เราก็มาดูว่าดาวอังคารที่เพิ่งย้ายเนี่ย ตอนนี้ในปักษ์ที่สองดาวอังคารก็ยังอยู่ที่เดิม เมื่อดาวอังคารอยู่ที่เดิมเกณฑ์ดวงก็เหมาะสำหรับการลงทุนธุรกิจที่จะต้องใช้เพื่อน ใช้มิตรสหายใช้ผู้คนนะเข้ามาช่วยนะครับ การลงทุนในลักษณะนี้เนี่ย แนะนำว่าอะไรที่เป็นเครื่องดื่มนะครับ เหมาะที่สุด แล้วก็ของที่มันขบเคี้ยว กินได้นะฮะ ก็อย่าไปทุ่มเทกับมันมาก ของดื่มได้ เครื่องดื่มเหมาะกับดวงชะตาที่สุดเลยนะครับ ทีนี้ในเกณฑ์ดาวชาวราศีพิจิกเนี่ย ต้องบอกนิดนึงว่า ชาวราศีพิจิก ช่วงเวลาแบบนี้นะครับ มันมันจะบอกแบบโดยทั้งหมดของทุกคนไม่ได้นะ แต่ก็ต้องพูดว่ามันมีสิทธิ์จะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือเรื่องราวของอุบัติเหตุ อ่าอุบัติเหตุนะเนื่องจากว่า เกณฑ์ดวงชาวราศีพิจิกนี้ยังไม่พ้นความปลอดภัย นะยังไม่พ้นเกณฑ์อุบัติเหตุ ยังไม่พ้นมาตรฐานความปลอดภัยที่จะ ไม่พบไปเจออะไรเงี้ยนะครับเพราะนั้นขอให้ระมัดระวังเรื่องการเดิน ระมัดระวังเรื่องเท้าเท้านะครับ ระมัดระวังเรื่องของแมลงสัตว์กัดต่อยนะ ก็อย่าเอาตัวเราไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงนะครับมีโอกาสติดเชื้อรุนแรงอยู่นะครับติดเชื้อแล้วก็ไม่สบายรุนแรงได้นะ อันนี้คือพลังงานเกณฑ์ดวงของชาวราศีพิจิกนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า ในเกณฑ์ดวงชาวราศีพิจิกเนี่ยมีอะไรต้องเตือนไหมนะเดี๋ยวพักสักครู่ครับเดี๋ยวผมกลับมาเล่าให้ฟังท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า หกสิบ สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ ครับในเกณฑ์พลังงานของชาวราศีพิจิกเนี่ยนะก็จะมี เรื่องราวของการดูแลผู้สูงอายุนะครับที่โผล่ขึ้นมาในดวง ในช่วงปักสองของเดือนกุมภาเนี่ย ชาวราศีพิจิกเนี่ยมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปดูแลผู้สูงอายุนะเป็นการพิเศษ เป็นการพิเศษอาจจะต้องนั่งประจำดูแลกันเป็นประจำด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าในเกณฑ์ดวงเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีนะเป็นเรื่องกตัญญูเป็นเรื่องดีงามหรือคุณจะรับจ้างเป็นอาชีพนี้เลย ชาวราศีพิจิกทำได้นะไม่ต้องกังวลนะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูแล ผู้สูงอายุที่ป่วยหรือว่าผู้สูงอายุที่ ยังไม่ป่วยแต่ว่าอยู่ในขอบเขตของคนไม่สบายคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงอะไรเงี้ยนะครับอันเนี้ยในเกณฑ์ดวงชาวราศีพิจิก จะได้รับผลลาภจาก ยารักษาโรคที่ผู้สูงอายุเป็นผู้ใช้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าดีนะเพราะว่าบรรยากาศธุรกิจในโลกเนี่ยนะตัวธุรกิจที่เป็นปัจจัยที่สี่คือยาเนี่ย เป็นปัจจัยที่ต้อง ซื้อได้ขายคล่องกันโดยตลอดอยู่แล้วนะครับ และสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับก็จะฝากไว้เรื่องหนึ่งก็คือในเวลานี้ดาวพระอังคารเทพซึ่งเป็นดาวแห่งความมีชื่อเสียงความโด่งดังนะครับ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเนี่ยท่านยืนอยู่นะยืนอยู่ในตำแหน่งที่ เรียกว่าให้คุณประโยชน์นะ ให้คุณประโยชน์เพราะว่ายืนอยู่ในตำแหน่ง Third House เนี่ยเมื่อตำแหน่ง Third House มันงอกงามขึ้นไปแล้วมันให้ประโยชน์ขึ้นแล้วเนี่ย หลายๆอย่างนะครับที่เกี่ยวข้องกับ พวก งานการสวคนแก่อะไรแบบนี้จะเจริญรุ่งเรืองงอกงามมากๆเลยครับอย่างหนึ่งที่จะฝากไว้ก็คือ อยากให้มีโอกาสนะสวดมนต์นั่งสมาธิให้มากขึ้นครับเพราะว่าชาวราศีพิจิกกำลังเผชิญกับช่วงเวลา ของการที่จะต้องไว้เนื้อเชื่อใจคนอื่นครับ คนอื่นที่เราเชื่อเชื่อถือเนี่ย คนอื่นที่เราให้ใจมีความรู้สึก ว่าเราจะ ให้ศรัทธาเชื่อถือเขาได้เนี่ย จริงๆแล้วในเกณฑ์ดวงมันไม่มีนะครับเพราะนั้น อย่าไปได้ไปให้ใจอย่าได้ไปเชื่อถืออย่าได้ไปวางความคาดหวังกันไว้นะโดยเฉพาะคนที่ สามารถที่จะจัดการกับพวกขยะ นะหรือว่าเศษ ต่างๆที่เราใช้ในธุรกิจของเรานะครับ ถึงเวลาจริงๆแล้วเขาไม่ได้เก็บไปทิ้งให้แบบเต็มฟูลเต็มระบบเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็นำทองนะ มาให้ชมนะครับมีท้าวเวสสุวรรณมีธนบัตรทองคำมีหลายอย่างนะครับก็ไปหาซื้อได้ที่ห้างทอง Bangkok Golds ทุกสาขา นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราเจอกันใหม่อีกที อี พี หน้า อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ